สวัสดีครับ มาเอ่อมาเขตร้อยเอ็ดครับ บ้านแถวบ้าน น้องสูบนี่แหละครับผม สิมาติดครับจะมายึดแผงเท่ากันครับวันนี้ เสร็จแล้วเที่ยวเดียวคือสิว่าแล้วครับ มันแดดมันห่อน ยึดแผงขึ้นหลังคาครับพี่น้อง หลังคาสูงๆนี่ โอ้หุ่นไฟเสบียง วาดไปใส่ไฟเสบียงเตรียมพร้อมเลย ลืม นี่ครับหลังนี้ครับ ใส่หลังนี่แหละครับพี่น้อง สิขึ้นพูดละครับทั้งทั้งไตมันหุ่น ข้างนี้คือสีว่าใดครับมันสี แดดลงออกเสียไปฟังทางตะเวนตกครับแดดจังสีดนดนจังหน่อย อ่ะเดี๋ยว ขนของกันพี่น้อง ขนของลงหยุดแผงก็จังเสียเอาแผงขึ้นใส่ครับ เอาขึ้นทางบันไดแล้วครับผม
ครับไปมัดกับมันเล่านี่เลยบ่ เอาไปรวดจับไปให้อยู่เชือกกันไล่นี่ไปรวด ตากแดดจังนี้แห้งเลยแซ่บ
มาเลย
ดึงดูตึงไหม
กล้วยบ่อยกลัวอยู่ มันบ่ว่างจากกลางออกไป ขึงเชือก ได้ฉากตอนแต้มตอนนึง แต้มโค้งมัน ก็คงบ่ได้เลยบ่ได้ มันบ่แต้มกับเส้นเตอร์ มันไล่ห่างมาก หมุนเลย บนหมุนเล่นหมุนยังหมุน มันมันถือลักษณะบ่หรอ มันแข็งแรงพอบ่ใช่ป่ะ พลิกไปส่วนหรอ พลิกหมดแล้ว
หมดแล้ว
รับน้ำหนักเสาละเสาโลนี่ โง่เอง ร้อยเมตรละประมาณ ห้าสิบโล เออระยะสุดจนพ่อ
โอ้ยความมันคงไว้เรื่องข้าง ย่างเป็นเดือดเดือดเลย เจียวเว้ย
เราต้องเฮ็ดใส่ตอน ตอนกึกกึก บนกึกนี่ นี่ออกบ่ง่ายเอ้ยอยู่จังฟังกันแล้วบักล่าเสร็จ ติดสองข้าง หมดเดี๋ยวเก็บไว้เป็นชุดของมันนะ หมดสั่นเลือด อันนี้เลย ตัดเปล่าเลย
ครับ ชุดหม้อแบตครับพี่น้อง มื้อนี้ เอาหม้อแบตมาใส่ครับ ชุดหม้อแบตครับ ทั้งก้นมันกะสิประกอบเพชรนี่ครับนี่ใส่สายเก่าพี่น้อง ต่อสายเก่า อันนี้ต่อ สาย พี วี พี เอ อิน พี เอาครับพี่น้อง นี่เข้านี่ออกนี่ครับเพราะว่าเบรกเกอร์อยู่ทั้งหน้าครับผม อันนี้ขั้วแบตเตอรี่แล้วครับ นี่ตัวก็ เข้าไป อันนี้ต่อเข้าไปไอ้ อินเวอร์เตอร์ครับ ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ สายก็ หลายเติบอยู่ครับว่าท่านในมัด เดี๋ยวเก็บสายอีกทีหนึ่งครับผม ทางหน้านี่ครับ เป็นจอ L แอล อี ดี ครับ แอล ซี ดี นี่ครับของอ่า มันจะเป็นของยี่ห้อ เจ เค ครับ มันเป็นอะไร
อ้าวมัดมัดมัดมีซ้ำ
อ่ามันเป็น เจ เค ครับ เป็นไอ้ วีเวฟครับ วีเอสนี่ครับตัวนี้ตัวสีน้ำเงินนี่ครับ ต่อมาแสดงผลครับหน้าจอครับผมเบเกอร์ครับ นี่ชุดเบเกอร์โซลาร์เซลล์ครับผมมันอยู่ที่ เปิดไว้มองเดียวกันครับนี่เบเกอร์แบตเตอรี่ครับพี่น้อง เบเกอร์แบตเตอรี่ เปิดครับ เปิดแบตเตอรี่ปุ่มนี้ครับผม กดปุ่มเดียวนี่ เดี๋ยวสิประกอบอ่าข้านใส่พี่น้อง ชุดอินเวอร์เตอร์ครับอ่าชุดคอน sumer ครับ ใส่ทั้งหลังนี่ครับ เดี๋ยวเก็บสาย โอนุอาญากันครับผม อ่าไม้นี่ก็เป็นไม้ กล้องไม่ดูครับ กล้องไม่ดูได้ใส่สนวนเอ่อนี่ครับ แผ่นไฟเบอร์ไฟเบอร์จังหน่อยครับผมสีนี่ครับอ้อมอยู่นี่ กันด้วย สนวน นะครับเป็นไม้ดูครับพี่น้องนี่ฝาปิดทั้งทั้งหน้าครับ ฝาปิดเอ่อด้านหลังครับนี่ ฝาปิดด้านหลังไม่ดูครับงามๆพี่น้องเลย เบื้องเรื่องหลังของวิศวะเพิ่น เบื้องหลังการติดตั้งครับ วิศวะเพิ่นยิงสกรูครับจักสี่ห้าตัวนะครับผมกันลม จับมัดได้ระดับหนึ่งแล้วครับผม <laughs> เก็บระเบียบหน่อยๆนึงครับสายมันหลายผล ทั้งหนามันนะครับเด้อ โอ้นี่สิได้ใส่ไฟแล้วครับ ใส่ไฟจากแดดแล้วมันนี่ นี่การดอยทั้งๆนี่สิเป็น Wi-Fi ครับผม ติดตั้ง Wi-Fi เข้าไป นี่ครับ สิมาตั้งนี่พี่น้อง ใส่ Wi-Fi ครับ ตัวนี้ก็ เป็นซีสองครับนี่ ตัวนี้แล้วก็ราคาหกร้อยกว่าบาทครับ เอาซีโน่ทำมือครับมาใส่เอาถอดออกตัวหนึ่งครับ ถอดออกตัวหนึ่งแล้วเอา ซีโน่ทำมือมาใส่ครับต่ำ ต่ำสูงตัดไฟครับผม ป้องกันไว้เทียหนึ่งครับ ตัวนี้ผมว่าก็คุ้มอยู่หรอกนี่ หกร้อยกว่าบาทนี่ ขันบางบางยี่ห้อขันมีตัวตัดไฟนี่ครับ มันสิพันหนึ่งร้อยหรือพันสองร้อยครับบางยี่ห้อครับ แต่ยี่ห้อนี้ราคาถืออยู่ครับผมหน้าโน่น ราคามันถือ ถือกระมูอยู่ นี่ เอาใส่เข้าหันครับ อ่า ตัวนี้นะครับติดตั้งไวไฟครับผมติดกล่องอยู่สองตัวพี่น้อง สุดนี่ ติดกล่องแล้วใส่ไฟครับ บ้านบนเฮ็ดว่าท่านแล้วครับผม นี่ มันอยากใส่ไฟก่อน ทั้งเทียอยากใส่แอร์น้ำครับ เป็นมาติดตักเอาเลยมาติดตั้งให้ครับผม แผงกาโยหาแผงครับพูดทั้งราคา เดินไว้ละเดินม้วนไว้ครับมันนี้เอามาเอาชุด ชุดไฟมาติดตั้งครับพี่น้อง ได้มาประกอบกัน กลับมาทีเดียวมันมาว่าได้ครับใส่รถไอ้ รถเก๋งมาพี่น้อง แบบนีมิมาเลยครับมื้อนี้ มาหอดบันไดพี่น้อง แบกมาสู่ยางหอดบันไดครับ พี่บันได <laughs> อุปกรณ์ปีนป่ายพี่น้อง นั่นอุปกรณ์ขนครับผม พี่ เครื่องใหม่เครื่องมืออยู่พี่ครับผม ใส่พวกนี้ ใส่รถนี่ครับ แลนครับแลนงานพี่น้อง นะ เป็นกระสิประกอบแล้วละตัวนี้ กระสิหันหลังเข้าไปครับพี่น้อง สิเสียบจุ่มไฟตั้งเทิงผมดึงลงมา มาเสียบเขาดันดากมันเนี่ยครับนี่
ใส่จริงๆใส่จางๆล่ะบัดนี้
เสียบเขาด้านนี้พี่น้อง เทิงเขาเทิงออกครับเขาอยู่สุดๆมุมอยู่ครับผม ออกแบบเสียบจุ๊บโหลดพี่น้อง
สวิตบ่ไหลเปิดตัวตอนย่อ
นะครับเดี๋ยวมันต่อนี่ก่อนนี่ต่อขั้วแบตก่อน แบตเข้าอินเวอร์เตอร์ก่อนพี่น้อง อันนี้
เอาพลังอ่อน
แบตลิเธียมนี่เป็นไอ้ ลิเธียมไอออนครับ สามร้อยแอมป์พี่น้อง ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์ อินโฟแซนกันยี่สิบสี่โวลต์ครับอินเวอร์เตอร์ครับผม อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์พี่น้อง ไฮบิตครับ ไฮบิตไฮโวลต์ครับสเปคนี่ครับนี่ครับผม อินเวอร์เตอร์ชาร์เจอร์ สามพันสอง ครับ สามพันสอง ยี่สิบสี่โวลต์ นี่พี่น้อง รับไฟได้อยู่ อ่าใส่แผงครับ อ่าเดี๋ยวนะผมเบิ่งก่อน รับไฟ ดี ซี ได้ สี่ร้อยโวลต์ครับสามสิบครับสามสิบ สามสิบโวลต์ถึงสี่ร้อยโวลต์ ดี ซี ครับพี่น้อง นี่ Input เอ ซี เขาเนี่ยยี่สิบแอมป์ครับ ดี ซี อ่าอยู่ที่สิบสามแอมป์ครับ นี่ครับสเปค สามจุดสามจุดสอง เค ครับพี่น้องสเปคไอ้ตัวนี้ ของ InfoSand ราคาอยู่กับประมาณเก้า เก้าร้อยกว่าๆครับ ตัวนี้
บ้าเกาไหลพวกพวกมาแต่
ตัวเก้าพันครับ
โอ้ย ซื้อวัตถุ
<laughs> ราคาอยู่เก้าพันพี่น้องเลย
เกาไหลเย็นบ่ อืมเกาไหลยวน
เว้าถือโพดพี่น้องเลย มันเป็นเก้าพันกว่าๆครับ
อยู่ในจักสิบอัน
เสียบไฟก็ได้พี่น้องเสียบไฟชาร์จ แบตเตอรี่เลยก็ได้ รู้สึกอ่า ขันแผงไฟหลายก็ไฟบ้านนี่ครับมันก็สิชาร์จแผงครับผม ขันเต็มแล้วก็ใส่แผงอย่างเดียวครับบ่ดึงแบตครับพี่น้อง สุดนี้ ไม้กับไม้ลายนี่บ่ได้ทาสีครับลายธรรมศาสตร์ครับพี่น้องไม้ประดู่ครับ ลายไม้ประดู่ครับพี่น้อง อ่า ทาแลกเกอร์หน่อยๆนึงครับพูดไม้ลายงามนี่พี่น้อง ไม้ลายงามครับไม้ประดู่ ประดู่กิ่งๆ นี่ครับลาย ลายไม้ประดู่ โอ้ส่งไหม ลายไทยก็มีครับอยู่ทางล่าง อ่ะวิชาเพิ่นประกอบกันครับประกอบแล้วแล้วกัน ที่เทส ที่เทสเทสเบิ้งต่อสายเก่าครับผม ประกอบอะไรสิต่อสายเก่าซะก่อน ต่อสายเก่าเพื่อเราครับลงไปข้างนอก ให้เออออกแบบไอ้ล้อแล่นได้ครับพี่น้องเพราะว่าเฮือนบนพอนั้นแล้ว ล้อแล่นไปแล่นมาได้ให้อยู่ไปได้โปดไปสายไปได้ครับ
เปลี่ยนเดือก่อน นะ
ไหน
นี่เดี๋ยวหาเปลี่ยนใหม่
อ่ะเดี๋ยว เอาลงตั้งมองที่มองอยู่มันครับครับมองอยู่มันก่อน ต่อสายกายแล้วแล้วเดี๋ยวจะทดสอบไฟครับ
จับใส่ดิ จับใส่นะ เออ
เอาเสียบ เสียบปุ๊กนั่น เสียบเข้าไปเรียบร้อยเดี๋ยวเก็บสายนิดหน่อย
ต้องมาตอกบล็อกซะเลย นี่ประคมเลย
ครับเดี๋ยวตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวดึงสายเข้ามากันครับผม
สองอันมันเงี้ยเลยจัง
ครับ เปิดใช้งานแล้วพี่น้อง เปิดในการชาร์จแล้วครับ มือครับ
โอเค
Wi-Fi ก็ใส่ได้แล้วครับผม ใส่ Wi-Fi เสียบปลั๊กเนี่ยครับ เสียบปลั๊กชิโน่ทำมือกับท่านแล้วครับบนออกสองร้อยยี่สิบสี่ครับผม อ่า ตู้ไฟครับตู้คอน sumer ครับ เขา มาจากนี่ครับ InfoSet นะครับผม เปิดแล้วครับ กำลังซัดครับ ได้หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่ เบเกอร์เบเกอร์เปิดตรงนี้ครับผม เปิดนี่กันฟ้าผ่ากับยุมในตู้แล้วครับผม เบรกเกอร์แบตเตอรี่ครับ ถือว่าใช้งานเลยนะครับผมที่เหลือก็เหลือแต่เดินสายกาวครับเดี๋ยวกำลังเดินสายครับ อันนี้เฮือนเพิ่นบ่ทันแล้วนะครับเด้อ มันอยากใส่ไฟก่อน นี่ก็เลยเฮ็ดมาให้ก่อนครับใส่ไวไฟติดกล่องสองตัวพี่น้อง ใส่ไฟไฟไปแล้วกัน สายสายไอ้ตู้นี่ใส่ล้อครับตูดไปตูดมาได้ครับสีท่าศอกท่าสีครับ อันนี้ว่าท่านได้เก็บ ว่าท่านได้เก็บสายบันไดครับฝ้าเพิ่นกับว่าท่านเฮ็ด มือเพิ่นเฮ็ดห้องดีๆหมดแล้วครับยังไม่เฮ็ดใหม่ เออนี่ครับ มื้อนี้ มื้อนี้เปิดใส่งานได้แล้วครับ เปิดดูหนังฟังเพลง ได้สบายครับ ใส่งานได้แล้วพี่น้อง
งงงอยู่เลย
กดเบิ้งครับพี่น้องกดเบิ้งกดเบิ้ง อ่าแบตเตอรี่ยี่สิบห้าจุดห้าครับ อ่าโหลด ใส่ไฟอยู่ สิบเก้าวัตต์พี่น้องใส่กล่องอยู่สองตัวครับ อืมโหลด นี่โหลดโหลดวิ่งใส่ไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เอาพุทก็ห้าสิบเฮิร์ตซ์ครับไฟ สองร้อยสามสิบโวลต์ครับ อันนี้ input input แบตเตอรี่ อ่าเจ็ดร้อยแปดสิบห้าวัตต์ครับสาดเข้ามาพี่น้อง สามสิบแอมป์ input input วัตต์เก้าร้อยสี่ สี่สิบสองครับ
สายทางนี้ไปสุนไปหาทางนี้ มันรวมถอยหลังหน่อยหนึ่ง
ติดตั้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เขามุมเขายังเรียบร้อยครับไฟกัดชาร์จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ไฟ จากฟ้าอย่างเดียวครับ ไฟนี่ใส่กล้องสองตัวครับผม กะว่า ห้องแล้วก็สิติดแอร์อยู่ครับบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย กล้องสองตัวกับกล้องทั้งหน้านี่ครับ นี่กล้องทั้งหน้านี่ตัวนึง แล้วก็กล้องออกทั้งข้างเบื้องทั้งข้างเขามาทางในยังตัวนึงครับพี่น้องเอ้ยติดสองตัวไฟสีใส่อยู่นี่ ที่แบต แบตสีมาใส่กับสอง ร้อยแปดสิบแอมป์ครับ เพื่อมานอนห้องสิได้ติดแอร์นำครับไฟเพิ่นว่าท่านเข้ามา เพิ่นว่าท่านดำเนินการเรื่องการเรื่องการในดึงไฟเข้ามาพี่น้อง สิใส่ไฟฟ้าซะก่อน นี่ครับไฟฟ้า ไฟฟ้าจากแดดพี่น้อง ไฟก็ได้สองร้อยสามสิบสองโวลต์ครับ ไฟไปใส่ใส่กับกล่องครับพี่น้อง เอ่ออันนี้ชาร์จใกล้เต็มแล้วครับผม นี่กล่องแบตเตอรี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย อ่าพอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับพี่น้อง